Quadra kill.
เก็บสี่ให้แดงต้องคุณไหม
Special enough to be the chosen one.
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีฟ้าสวัสดี
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
ม่วง สวัสดีชมพู
ถึงเวลาลุยแล้ว
สวัสดีเหลือง
โอ้
ไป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 
โห ดูการเคลื่อนไหวนั่นสิ
ตัวกูดอก
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ใช่ใช่มีสัก
เปิดไมค์หน่อยนะ
ไม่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 ระวัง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 
กำลังไป
ระวังระวังระวัง ใจเย็นใจเย็นเหลืองใจเย็นใจเย็นม่วง ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม ฟ้าฟ้าล้มแล้ว
ตรงนี้ปลอดภัยมาช่วยหน่อย
ม่วงล้ม จะรอดไหมนี่จะรอดไหมนี่ จะรอดไหมนี่
ขอบคุณนะ
จะรอดไหมนี่ ไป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 มาเขาดันแล้วเขาดันแล้วใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น เขาดันแล้วเขาดันแล้วเหลืองล้มไปแล้ว ชิบหาย ชิบหายชิบหาย สู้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  อ้าวเหลือคนเดียวแล้วมึง เหลือคนเดียวแล้วม่วง คนเดียวแล้วม่วงม่วงจะไหวไหมนะ สามหนึ่งจะไหวไหมม่วง
Double kill.
ไม่รอด ไม่รอดจริงๆไป ไม่รอดจริงๆด้วยม่วง ไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม แค่เกมแรกแค่เกมแรกใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปได้อีกไปได้อีก ไปได้อีกไปได้อีก โอ้ยเงินก็ไม่มี ชิบหาย ไม่เป็นไรสู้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  สู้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  ไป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  ระวังระวัง ระวังระวังไปด้วยกันนะไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน เข้าใจไหม ไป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  ไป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  เกมนี้ต้องเป็นของเราเกมนี้ชิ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 
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เอา ฟ้า
อดทนไว้
ฟ้า ฟ้ามึงไปล้มมึงไปเปิดงานแล้วเหรอ ฟ้ามึงไปเปิดงานแล้วเหรอ
ขอบคุณนะ
โอ้ย ฟ้ามึงไปเปิดงานแล้วเหรอ เชี่ยโดนกูมีตัวเดียวด้วย หุ่นยนต์กูมีตัวเดียวด้วย ใครล่ะใครล้มใครล้ม ชิบหาย
First blood.
กูกูกูจะล้มด้วย รอแป๊บนึง อ้าวตุก กูคนเดียวแล้วเนี่ย เชี่ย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  ตายไป สองตัวสองตัวคือใส่เชี่ยเข้าพร้อมกัน
Double kill.
ตายไปเชี่ยเชี่ยเชี่ยโดนลุม
Triple kill.
โอ้โหเชี่ย โดนลุมอ่ะ สองหนึ่งอ่ะ แม่ง ถ้าเป็นลูกซองนะจะรอดอยู่ พอดีไม่มีลูกซองเลย
เยี่ยมเลย
แม่ง ถ้าลูกซองเองสองตุ้ม
ขอของหน่อย
สองตุ้มหมดเหลือ
ขอของหน่อย
แม่ง เขานำไปสองศูนย์แล้ว ชิบหาย เกมนี้ต้องได้นะเกมนี้เราต้องได้เกมนี้เราต้องได้เข้าใจไหม เกมนี้เราต้องได้ เกมนี้ต้องเป็นของเรา ไปไปไป นู่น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 
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ระวังระวังฟ้าฟ้าระวัง เชี่ยเชี่ยเชี่ยทางขวาตายไป ตายไป ตายไปตายไป ไปไปไป
First blood.
เย้ ข้างหลัง โดนข้างๆเชี่ย จัดไปจัดไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง จัดไปเพื่อนเจ๋งมากเก่งมากเก่งมากขอบคุณครับ
Double kill.
ขอบคุณฟ้าขอบคุณ
ขอบคุณนะ
เจ๋งมาก แบบนี้ได้ เอ็ม วี พี เว้ย เอาสิเอานี่นี่เกาะต้องใช้เกาะต้องใช้
ของอยู่นี่
ด่านนี้ด่านใหญ่นะ
ของอยู่นี่
ต้องมี
ขอของหน่อย
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ต้อง ต้องมีปืนยิงไกลๆหน่อย
ขอบคุณนะ
โอ้ย
ของอยู่นี่
หนูนี่ไม่ต้องซื้อเก็บเอา เชี่ยจะทิ้งก็ไม่บอก
เยี่ยมเลย
ต้องซื้อเสียตังค์
ของอยู่นี่หน่อย
คันหนึ่ง ไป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 ดูกันไปดูกัน ระวังระวังระวัง ระวังระวังระวัง
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ระวังระวัง นู่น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  ด้านซ้ายด้านซ้าย
กำลังไป
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้าย เชี่ยเชี่ยเชี่ยใครล้ม ใครล้มฟ้าล้มแล้ว ระวังระวัง
First blood.
มงมงยิงหน่อยข้างบนน่ะยิงหน่อย เห็นไหมนั่น เห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่น เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูอีกแล้ว ขอบคุณครับฟ้าโอ้ย
ขอบคุณนะ
อืมเชี่ย
Double kill.
ตายไปเชี่ยเอ้ย เอาเอาหนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งเหลืองสู้สู้ เหลืองสู้สู้ เก่งมากเก่งมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับฟ้า
ขอบคุณนะ
พันยาพันยา พันยาพันยาเชี่ย
Triple kill.
อยู่นี่มันอยู่นี่
Double kill. Triple kill.
เหลืองเหลืองอยู่นี่
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เหลืองมันอยู่นี่ระวังระวัง ระวังเหลืองระวังเหลือง เหลืองระวัง อยู่ไหนอ่ะ อยู่ใต้รถไฟนี่ ใต้รถไฟนี่ เชี่ย มาแล้ว เชี่ย ลงไปแล้ว ลงไปแล้วไปไปไป ข้างหลังข้างหลังฝั่งตรงข้าม ระวังเหลือง ระวังระวังพันยาว มีไหม ขอข้างขวาด้านขวา นั่นไงนั่นไงแวบแวบ ข้างล่าง ข้างล่าง ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เจ๋ง เก่งมากเพื่อน เก่งมากเก่งมาก แค่นี้เราก็ได้สองสองละ แค่นี้เราก็ได้สองสองละ แบบนี้เราต้อง เอาให้ได้เอาให้ได้ แบบนี้เราต้องเอาให้ได้ นำนำเราต้องนำ
ของอยู่นี่
เราต้องนำไปสามสอง แล้วปิดด้วยสี่สองเลย
กล่องพยาบาลให้ทุกคนนะ
ไปไปไป ไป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  อืม ได้ปืนได้ปืนไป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  ไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันไปด้วยกันเร็ว ไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปไป ระวังระวัง โน่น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  โน่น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 เชี่ยเอ้ย โดนตักถาก ไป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 ดิดันดันดัน อย่ามาหลบอย่ามาหลบดัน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  ดันดันดัน เชี่ยเชี่ยเชี่ยดันขวาเข้า ขวาเข้า ขวาขวา เชี่ยเชี่ยเชี่ยซ้ายซ้าย ล้ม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  ยิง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 
First blood.
ยิงให้ตายยิงให้ตาย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ยิงให้ตาย ฟ้า ฟ้าล้มแล้วไปไปไประวังระวัง ระวังระวัง เชี่ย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  ใครใครอยู่ฝั่งตรงข้าม ตายไปตายไปตายไป ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว จัดไปข้างหลังโอ้ยเชี่ยใครยิงกู เชี่ย สู้สู้ม่วงสู้สู้สู้ม่วง ม่วงสู้ม่วงม่วงม่วง โอ้โหม่วงล้ม ล้มพร้อมกันด้วย
ขอบคุณนะ
โอ้ยเจ๋ง เชี่ยเชี่ยเชี่ยใครยิงกูอยู่ ใครยิงอยู่เนี่ยสัตว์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 เชี่ย
Double kill.
โอ้ยเขานำไปเลย โอ้ เขานำไป สาม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องได้เกมนี้เราต้องได้เกมนี้ใจเย็นใจเย็น เอาเอา เอา อืม
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
อืมเอานี่ละ เอานี่ละเอานี่ละ
ขอของหน่อย
เอาเนี่ยถูกใจสายย่อ ถูกใจสายย่อ เนี่ยถูกใจสายย่อ นะ
พบศัตรูแล้ว
สายย่อชอบสิ่งนี้ไม่ไม่ไม่ ไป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  น่ะ สายย่อชอบสิ่งนี้ อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
อยู่ไหน เชี่ยเชี่ยเชี่ย ถูกใจสายย่อ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
First blood.
อยู่ไหน ลงไปแล้ว เชี่ยเชี่ยนี่นี่นี่ถูกใจใส่ย่อ ถูกใจถูกใจใส่ย่อ ตาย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  ถูกใจใส่ย่อเนี่ยบอกถูกใจใส่ย่อเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง อยู่ไหน มึงอยู่ไหน
Double kill.
ตายตายไป ตายไปตายไป ถูกใจใส่ย่อบอกแล้วถูกใจใส่ย่อ สามสาม
ขอบคุณนะ
ดวลกันแล้วมึงดวลกันเลยดวลกันเลย แมตช์นี้ แมตช์นี้ สู้สู้เพื่อนสู้ เราต้องปิดแมตช์นี้ให้ได้ สู้สู้สู้ สู้สู้สู้ เอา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 
ฟื้นฟู อี พีให้ทุกคนแล้ว
ซ่อมเกาะซ่อมอะไรให้เรียบร้อย เรียบร้อยเอาให้รี
ฉันรวย
เชื่อเชื่ออยู่ว่ารวยใช้ให้หมดใช้ให้หมด ถูกใจใส่ย่อเดี๋ยวถูกใจใส่ย่อย่อรอเลย
ฉันรวย
ย่อรอเลย
ฉันรวย
ย่อรอรอถูกใจใส่ย่อ ไปเร็ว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  อยู่ไหน อยู่ไหน ระวังซ้ายระวังขวา
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เชื่อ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 ระวัง นู่นนู่นตายไปเพิ่งตาย อยู่ข้างขวาขวาขวา เชี่ยเชี่ยเชี่ยตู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 ลบตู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 เชี่ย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  ตายไปตายไปตายไปมึงลูกซองลูกซองเถอะมึง อืมเอ็มหกสิบ
First blood.
อืม ถูกใจใส่ย่อ ใส่ย่อใส่ย่อนี่ไงตาย
Double kill.
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน น่าชนะเห็นไหมโอ้ พอได้ถูกใจใส่ย่อแล้วมึง อืม ยังไงก็ไม่รอด ไปได้ เอ็ม วี พี ไหม ได้ เอ็ม วี พี ไหม แมตช์เนี่ย ไม่ได้เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ได้ เอ็ม วี พี ก็ไม่เป็นไรดีแล้วล่ะ ชนะก็โอเคแล้วโอ้ได้ที่สองอยู่ ยิงได้เยอะที่สองอยู่โอเคโอเค ไปโดดร่มกันดีกว่าไป ไปโดดร่มกันไปเพื่อน ไปโดดร่มกันดีกว่า ไปโดดร่มไปโดดร่ม อ่า มาเดียวอีกแล้วกู มาเดียวอีกแล้วไม่เป็นไร มาเดียวก็เสียวได้ มาเดียวก็เสียวได้ ไป แบบนี้ ลงไหนดี แบบนี้ลงไหนดี
พร้อมโดดดูหน่อยเมืองไหนใครลง
โน่นโน่นไปลงตรง ตรงโน่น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 ไปลงตรงโน่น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  จะโดดถึงไหมเนี่ย ไกลนะ ไม่น่าจะถึงนะ ไกลอยู่นะ หกร้อยกว่าเมตรอยู่นะ เจ็ดร้อย หกร้อย ไกลอยู่นะเนี่ย อืม ไม่น่าถึง ไม่ถึง ข้ามน้ำไหมเนี่ยมันจะผ่านน้ำไหม ไกลอยู่นะ มันไกลมาก โอ้ไม่น่าถึงละ ลงแถวเนี้ย ลงแถวเนี้ย ตรงนี้ก็ตีนเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ตรงนู้นตีนเยอะอย่างเดียวตรงนี้ก็ตีนเยอะเหมือนกัน ลงตรงเนี้ย ลงตรงนี้ลงตรงนี้ เอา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  เอาไว้ก่อน มีอะไรไอ้เอาเอาไว้ก่อน เกมเอาชีวิตรอด เกมเอาชีวิตรอด ไม่ต้องยิงเยอะ ยิงยังไงให้ชนะก็พอ นั่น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  ดีก็โดดลงมาโดนปืน ตายไป อยู่ดีๆก็โดดลงมาใส่ลูกปืน เอาเอาเอากล่องเหลืองต้องใช้ กล่องเหลืองต้องใช้กล่องเหลืองต้องใช้ ใหม่ๆอันนี้ยิงยุง ยิงยุงลูกเก้า ลูกสองเอาสิเอาสิ ลูกสองแม็กเจ็ด แม็กเจ็ดเจ็ด เจ็ดแล้วเจ็ดอีก เจ็ดหน้าเจ็ดหลัง เจ็ดพร้อมพร้อมกัน ไปไปไป เอากระสุนกระสุนก่อนกระสุน ต้องใช้ต้องใช้ กระสุนเราต้องใช้ นะอยู่นี่มีอะไร ยา เอาสิ เอายาเอายาเอากระสุนด้วย ไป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  ไปไป ไปไปไป ไป เอาสกา สกาสกา สกา สกาแรงกว่า สกาแรงกว่า อืม skin ใช่ต้องใช้ skin นี้เอา เอาโอ้เกาะสามเกาะสามเอาสิครับเอาสิครับ สิครับเกาะสาม โอ้ยเอ็มหกสิบ ถูกใจสายย่อเอาใส่อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ถูกใจสายย่อ เอาเอาเอาใจสายย่อได้แล้วได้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  ชี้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  ตายตายตายไป ตายไป
Double kill.
ถูกใจสายย่อเห็นไหม มาไปไปไป ไหน ดูซิมีอะไร เอากระสุนมาส่งใช่ไหม เอากระสุนมาส่ง เกาะเกาะเกาะเอา อืม ถูกใจใส่ย่อ ไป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  อุ้ยกล่อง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  กล่องกล่องเผื่อมีของดี ดู มีอะไร เอาเอา มีอะไรก็เอา เสริม เสริมเสริม ไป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  ไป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  ชี้ชี้ใครอยู่ข้างหน้าใครอยู่ข้างหน้าใครเล่นอะไรอยู่ข้างหน้าใครเล่นใครเล่นอะไรอยู่ข้างหน้าใครเล่นอะไรอยู่ข้างหน้าใครเล่นอะไรอยู่ข้างเอาหายหายเอาหายเอาตายใครเล่นอะไรอยู่ข้างหน้าตายไปตายไปตายไป
Triple kill.
แม่งเหนียวเหนียวด้วยเหี้ยเกาะมึงดีใช่ไหมเกาะมึงดีใช่ไหมสัตว์เงินเงินเงินก็มีเงินก็มีกระสุนก็เอาเชี่ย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 ตายไปตายตายตายไปตาย
Quadra kill.
ใครใครใครยิงตายตายไปตายไปมึงตายไปตายไปเอาวิ่งหนีไปแล้วไอ้สัตว์ไอ้นี่
Dominating.
วิ่งหนีไปแล้วนุ่นแม่งกูเกือบตายแม่งเข้าทีละสามสี่ตัวมาทีละตัวมาทีละตัวได้กันทุกคนได้กันทุกคนได้กันได้กันทุกคนได้กันทุกตัวเอาเอานู่นมีอะไรมีอะไรเอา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 มาแม่ลองปืนลองปืนเงินเงินเอาดีเงินเอาไว้ทำไมอ่ะเอาเอาเอาเงินเอาเงินมีอะไรเอากระสุนมาส่งเอาไอ้เชี่ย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 วิ่งกลับมามันวิ่งกลับมามันวิ่งกลับมามันวิ่งกลับมาแล้วมันวิ่งกลับมาแล้วตายไปเราวิ่งไปแล้วมันก็วิ่งไปอีกแล้วเชี่ยกระเป๋ากระเป๋าสามด้วยกระเป๋าสามเอาสิกระเป๋าสาม airdrop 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 ลงตรงนี้ด้วยเอาเผื่อได้เกาะสี่ไม่มีไปไปไปชี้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 กลับมาแล้วมันวิ่งกลับมาแล้วสองตัววิ่งไปเลยเชี่ยตายไปอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนตัวหนึ่งอยู่ไหนตายไปตายไปมึงแม่งบอกให้มาทีละตัวแม่งมาทีละสองตัวอืมบอกไม่เคยเชื่อฟังกันเลยไม่เคยเชื่อเลยบอกมาทีละตัวทีละตัวล่อมาทีละสองตัวแม่งไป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 
Unstoppable. Rampage.
airdrop อยู่ข้างหน้า airdrop อยู่ข้างหน้าเราต้องการเกาะสี่ต้องการเกาะสี่ไปเอาเกาะสี่ก่อนตัวนี้ตัวตัวบางตัวบางแม่งเกาะตัวบางมากตัวบางมากหาเกาะซ้ายหาเกาะสี่ใช้เผื่อมีแบบเกาะซ่าเอ็กให้ใช้ด้วยเอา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 ไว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 เชี่ยยุงกัด แม่ง เป็นอะไรกันยุงกันนักกันหนาแม่งเล่นทีไรแม่งยุงชอบกัด อืม คนเนื้อหอม ยุงตัวเมียด้วยนะกัดแม่ง ไม่มี ก็ยุงตัวผู้มันก็กัด ไม่ใช่ละ อ่าวง วงบีบแล้ววงบีบแล้ว วงบีบแล้วจะรอดไหมเนี่ย ยี่สิบเก้าตัวเยอะนะเนี่ย เยอะนะเนี่ยเหลือเยอะนะเนี่ย จะรอดไหม เอาเอาไปไปไปเอาเอา ไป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  ไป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  ไปไปไปเงินเงินเงินเอาเงินก่อน ไปไปไป เอาเงินเอาเงินไปเร็ว ไปไปไปกลางวงกลางวง ไปกลางวง ไปกลางวงไป โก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  ตีอะไร ตีอะไร ไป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  โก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  เฮ้ย นี่ยุงอุ้ยโอ้โหสี่ตัว ตัวไหนก่อนดี ตัวไหนก่อนก็ ตัวไหนเอา เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน อืม ไม่มีละ โน่นโน่นโน่นยิงกันอยู่นู่น ชี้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 ข้างหลังตูดกู ตายไป วิ่งไปไหนนะ วิ่งไปไหน ไหนล่ะ โน่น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 อยู่โน่น อยู่โน่นโน่นโน่น ไปไปไป ตายไป
Killing spree.
หมดตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอ่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังตัว ไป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  อีกสามตัว เชี่ย เก้าเอาเอาก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอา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 
ศึกนี้เดือดใครจะครองแชมป์
เอาเอาไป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  ข้างหลังข้างหลังมาแล้วข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
Killing spree.
วิ่งไปไหน อยู่ไหนอีก อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อยู่นู่น ตายไป ตายไป ไอ้เชี่ย แมง ไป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  สองตัวอยู่ตรงนู้นสามตัวอยู่ตรง ไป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  ยิง ตาย
Killing spree.
ไปตายไป ตายไป อยู่ไหน เอากระสุนมาเติมหน่อยเอากระสุนมาเติมก่อน เอากระสุนมาเติมก่อน เอากระสุนมาเติมก่อนหมดไปหลายนัด กระสุนหมดยังมีอะไรเพิ่มไหม ไม่ไม่ไม่ ไปไปไป เติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุน กลางวงไปกลางวงไปกลางวงไปกลางวง สิบสี่ตัว ไม่เยอะ ไม่มาก ไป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  ด้านซ้ายด้านซ้าย ด้านซ้ายกำลังโดกันอยู่ เหลือเก้าตัวแล้ว โอ้โหโดกันสาหัสแถวนี้ เอาเอาเอา วิ่งไปไหนน่ะวิ่งไปไหนนะ วิ่งไปไหนนะจบ
Killing spree!
อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก มีไหม มีไหม โน่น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 
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
อยู่นู่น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  อยู่นู่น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 เหลือห้าตัว ห้าตัวแล้ว นู่นนู่นนู่นโดกันอยู่นี่ตายไป ตายไปมึงล้ม
Killing spree!
เจ๋ง เหลือสี่แล้วไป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 เข้าวงเกากลางวงไปกลางวงกลางวงกลางวง ไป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  ไปไปไปกลางวงกลางวง ไปไปไปกลางวงกลางวง ร่องรอยอะไรจะทำ เอา เอาไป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  ไปกลางวงก่อนกลางวงเชี่ยเชี่ยเชี่ยใครยิงตูดกูใครยิงตูดกู แม่งคน สัตว์ อืม โดกันไปโดกันไป รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โชว์ฟอร์มงี้ ทีมแชมป์นอนมา
ไหน ไหนตายไปมึง
Killing spree!
ยืนเก็บของใช่ไหมล่ะ แม่ง ยืนเก็บของใช่ไหมกูรู้ เหี้ย ล่อตูดกู ล่อตูดกูสัตว์ ตูดกูบานเลยสัตว์ อ้าวมียิงต่อเนื่องสามตัวด้วย โอ้โห ไหน วงล้อโชคชะตา ไหนไหนไหนมาดูสิ ไหนมาดูสิมาดูสิ ตัวแรก ตัวแรกตัวแรก ตัวแรกตายไป
Triple kill.
ไปไปไปตายไปตายหนึ่ง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชมคอมเมนต์ด่าให้ด้วยนะครับผม โอ้ยตัวที่สอง
Quadra kill.
เก็บสี่ให้แดงๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องแรง
อุ้ย เนี่ยเนี่ยยิงด้านขวา ด้านขวาเนี่ยตายไปจบ
Dominating.
เก็บสามขอบคุณครับ